รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนักโขกหมากรุกทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกหมากบุกของ AI มาฝากกันอีกแล้วครับวันนี้ หมากแดง AI หมากขาวเป็นผู้เล่น PlayOK เอาครับไปดูแต้มใน กระดานนี้กันเลยดีกว่าครับทุกคน สำหรับคู่ต่อสู้ของ AI ใน กระดานนี้ต้องบอกว่าแต้มค่อนข้างที่จะสูงลิบลิ่วเลยครับ แต้ม 1,700 มา 1,700 กว่าด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ ร้ายกาจแค่ไหนครับ AI จะรับมือยังไงสำหรับยุทธวิธีในการ ตีโต้กันในกระดานนี้ AI เปิดก่อนเลย เอาละครับจะใช้ทรงไหน AI เลือกเล่นม้าเทียม ยังไม่เปิดม้าครับจังหวะนี้เลือกเปิดเบี้ยก้ามปูก่อน โอ้โห เกทับมาสี่เบี้ยปีกขวา เรียกว่าเดินมายำรวมมิตร AI เลย AI ไม่สนครับปูเบี้ยคู่กลาง แทงสกัด AI ซัดเข้าไปหนึ่งหมัด โอ้โหเฉยๆครับ 1,700 ไม่กลัว จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นไป เลือกใช้ม้ายงขวามาสู้กับม้าเทียม AI เอาละครับน่าจะพร้อมแล้วสำหรับหมากแดง หมากขาวปูเบี้ยคู่ตีหน้าขุน AI เลย AI แย่ครับ แย่สวนเข้ามาอย่างนี้ AI ก็เสยโคนเข้าไปให้เลย ไม่สนครับเดินเรือมา ยึดครอง center กินเปิดเข้าไป เอาละครับเป็นจังหวะแลกหมัดกันครับ ใครดีใครอยู่ ลายจริงๆครับจังหวะนี้มาแล้วครับผมเรือแสนแสบ AI กดหน้าขุนไว้รอเลยหลบไหมขุน 1,700 ไม่หลบครับโอ้โหถ้าหลบเดี๋ยวเสียเชิงจังหวะนี้ AI ครับโยกม้า แน่นตับเลยครับโครงสร้าง 1,700 AI บอกแน่นใช่ไหมอย่างนั้นกินตัดปลดอาวุธออกไปก่อน ม้าเทียม center จับโคนกระทุ้งไปสิเป็นไง center อ่ะยังเหนียวอยู่ครับ กินเลยครับไม่ฟังเสียง โอ้โห โคนดุจริงๆ เอาละหน้าขุนเริ่มเปิดแล้วครับผมหลบไหม1,700จังหวะนี้ครับ AI แทงโคน อ่ะ ยังเหนียวอยู่ครับผมโอ้โห เล่นขุนได้หวาดเสียวจริงๆครับสำหรับขุน1,700เอาละ AI ขยกม้าเป็นม้าซ้อนซ่อนรัก เหนียวแน่นครับสำหรับหน้าขุนของคู่ต่อสู้ AI เปิดเลยครับเรือแสนแสบ อ่ะ ไหนขอดูหน่อยครับมีน้ำยาแค่ไหนครับเรือแสนแสบนี่ อยากรู้มานานละ ไอบอกเดี๋ยวจัดให้ครับผม โอ้โห ยังเหนียวอยู่ครับสำหรับคู่ต่อสู้ AI จับมาครับผมขยโยกขึ้นไป มีอะไรจังหวะนี้ ก็ยังเหนียวครับไม่เห็นมีอะไรเลย AI จับมาครับผม ควบมันที่ปีกขวา ย่อผูกยังเหนียวอยู่ AI โดนไป3ปาก เอายังไงดีสำหรับหมากขาว โอ้โหเหลือร้ายคนนี้ AI น่าจะเจอกับกระดูกซะแล้วครับเจอกับของจริง ไม่ติงนังครับเอาละ ดูครับเนี่ย ถ้าได้กล้ายืนสู้หน้าเรือ AI นี่ต้องบอกว่าโอ้โหต้องเป็นมือโปรแน่เลย AI ก็พยายามบุกเข้าตีเมืองจันทร์ครับเสิร์ฟมาขึ้นไป โอ้โหแต่เมืองจันทร์เหนียวเหลือเกิน จดจดจ้องจ้องครับ ยังทำอะไรไม่ได้ จังหวะนี้เดินขุนดูเชิงซะหน่อย แอดพาใครมาเล่นกับผมครับโอ้โหเหนียวจริงๆคนนี้ เอาครับต่างฝ่ายต่างดูเชิง ไหว้ครูกันก่อนครับ ลำมวยไหว้ครูกันทั้งสองฝ่าย ไอ้บอกตีไม่เข้าเลยคนนี้ สมกับแต้ม1,700เอาละ AI ครับเดินขุนดูเชิง เปิดก่อนเลยครับสำหรับผู้ต่อสู้ แบกหน้าเบี้ยเข้ามาจังหวะนี้เอาละหน้าขุนเปิด เดินเรือเกาะม้า โอ้โหเอาละครับ AI ครับสลับเรือมาที่ปีกซ้าย มีเบี้ยจุดอ่อนอยู่ครับจะแก้ไขยังไงสำหรับ1,700เดินเรือ เกาะเลยครับ เดินเรือเกาะแกะเข้าไป เดินหนี เดินขุนครับเสิร์ฟเข้าไป เอาละครับ1,700ก็ตี AI ไม่เข้าเหมือนกันครับผม จังหวะนี้โอ้โห AI ถึงกับต้องใช้ขุนออกโรงเองเลย เอาละครับ ดูเชิง เอาสิ ม้วนม้ามาตำแหน่งนี้ เอาละครับ เดินม้ามาเกาะ มีจังหวะโยกซ้ายโยกขวา ยังเหนียวอยู่ AI ครับจับม้าเดินไปเกาะอีก3ปากทำยังไงดี โอ้โหเหลือร้าย ช็อตนี้ครับต้องโอ้โหถอยโคนผูกเม็ดไก่เป็นจุดอ่อนซะแล้ว มาแล้วครับผมแต้มเรือแสนแสบจับม้าฟาดเข้าไปหนึ่งทีลุก โอ้โหไม่หลบครับเดินเรือบัง โอ้โหชั้นเชิง เรียกว่าแลกหมัดกันเลยคู่นี้ จังหวะนี้ครับอ้าวถอย โอ้โหร้ายครับสอยเม็ดไปกินตัวหนึ่งครับสำหรับ AI เติมเม็ดขึ้นมา เอาละครับเริ่มกระวนกระวายครับสำหรับ 1,700 ดูครับเนี่ยเข้าคุกวงในกอดคอตีเข่า โอ้โหอยู่ไม่ได้ครับผมอ่ะโยกหลบตากด AI จับม้า ควบตามมาครับ บี้ไล่หลังมาอย่างนี้ กินฟรีไว้ก่อนครับ อ่ะเก็บไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โหมาครับผม เข้ามุมร้อยศพ อ่ะลุกสวนไปทีหนึ่ง รับมือสบายอยู่ครับ ละสายตาออกจากโคนไม่ได้เลยครับสำหรับเรือขาว ไปครับ จังหวะนี้อ่ะ ดูเชิงไว้ก่อนสำหรับผู้เล่นไปโอเค ขุนก็ค่อยๆไต่เต้าเข้ามาครับสำหรับขุน AI อ่ะไล่มา ไม่กลัวครับผมโอ้โหเดินเม็ดผูก เหนียวจริงๆโครงสร้าง กลับมาครับผมโอ้ฟาดไปทีนึง โดนม้าพยองเดชเข้าไปโอ้โหเข้ามุมครับมองหาพี่เลี้ยง ยืนหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยสำหรับหมากขาวไปไหนไม่ได้จริงๆ โอ้โหเอาแล้วครับเริ่มบีบเกมแล้วสำหรับเบี้ยหงาย เดินมาเติมครับจังหวะนี้อ่ะ เลือกมาเรียกว่านวดหลังขุนซะหน่อยสำหรับเรือขาว อ้าวม้าพยองลุกไปทีหนึ่ง อ่ะลบครับโอ้โหเดินขุนบีบ จะรอดไม่รอดสำหรับ ขุนขาว AI เตรียมเติมม้ามาอีกตัวหนึ่ง โอ้โหร้ายจริงๆ ดูครับเกมตั้งรับนี่เหนียวจริงๆครับต้องอ่ะยืดเรือ AI รู้ครับผมรู้นะจะทำอะไร จังหวะนี้กลับ แอบก่อนแล้วกัน เกาะม้า จับม้าครับผม บีบ โอ้โห เข้าไปประชิดตัวแล้วสำหรับขุนขาว แต่ว่ายังติดม้าตัวนี้ครับผมยังลุกจนไม่ได้ก็ยังเหนียวอยู่ครับ 1,700ก็เหมือนเสือไม่ทิ้งลายครับผม ยังเหนียวอยู่ เดินเรือ AI ครับ เดินเบี้ย โอ้โห แน่นจริงๆ จะเจาะยังไง กันเบี้ยหงาย โอ้โห ดูครับความเหนียว หนึบสไตล์ AI จังหวะนี้ถอย หงาย โอ้โห สู้ไม่ได้เลยครับ ไม่มีจังหวะให้ตีโต้เลย จังหวะนี้เดินมาเกาะม้าไว้ก่อน เบี้ยเข้ามายุ่งละ จังหวะนี้โคนขาดนะ ขอฟรีตัวหนึ่ง โอ้โห โดนม้าพยองเดชสอยโคนไปตัว หักอยู่ไม่ได้ครับ โอ้โห เติมขุนเข้าไป ขุนนำทัพเลย อ้าว ลูก โอ้โห ดูครับ ไม่ให้ฟรีหรอกจะมาแอบหลอยม้าฟรี นับถือจิตใจของหมากขาวจริงๆครับ สู้จนหยดสุดท้ายครับ แล้วก็ขอมอบตัวกับ AI ไปณตำแหน่งนี้ครับทุกคน ไม่ไหวจริงครับ โครงสร้างเหนียวจริงๆครับ เจาะไม่เข้าเลยครับคนนี้ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา แม่ไม้หมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนแท้กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับ สหายนักโขกทุกท่าน